ทำใจให้ว่าง นะครับทำใจให้ว่าง เมื่อทำใจให้ว่าง นะครับมันก็จะมีที่ว่าง เขาเรียกว่าทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นการทำใจให้ว่างก็จะได้ความว่างของใจกลับมา เหมือนเราเพิ่มที่ว่างใน memory หรือว่าในโทรศัพท์ นะครับ เวลาเราถ่ายภาพถ่ายวิดีโออัดเสียงบันทึก อัปโหลดดาวน์โหลดต่างๆเนี่ย ถ้าหากเราไม่มีที่ว่างเราจะดาวน์โหลดอะไรเข้ามาไม่ได้ แต่ว่าการที่เราทำใจให้ว่างเนี่ยมันเป็นการเคลียร์ แรม แต่ว่าการเคลียร์ใจเนี่ยเคลียร์อารมณ์นะครับการทำใจให้ว่างเป็นการเคลียร์อารมณ์ ที่เราไปรับรู้รับทราบรับจำรับคิดนะครับรับฟังมา ไปดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสมาในอารมณ์ต่างๆเพราะการที่เราทำใจให้ว่างนี่แหละมันช่วยให้มันเบานะครับเหมือนเครื่องไม่หนัก เราเคลียร์แรมนะครับเคลียร์ข้อมูลเคลียร์ขยะในโทรศัพท์ของเรา การที่เราเคลียร์อารมณ์เคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ความนึกคิดปรุงแต่ง สิ่งที่เราคิดพูดทำไปในสิ่งที่เรา ดูเห็นฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัสเนี่ย เราก็เคลียร์อารมณ์เคลียร์ความรู้สึก นะครับเขาเรียกเคลียร์ใจ การทำใจให้ว่างเนี่ย มันสำคัญมากนะครับมันก็จะใจก็จะเบา ไม่หนักใจใจก็จะไม่ร้อนใจก็เย็นมันเครื่องไม่ร้อนทำงานไม่หนักใจที่มันทำงานหนักเพราะว่ามันมีอารมณ์ มากเกินความรู้สึกมากเกิน ฉะนั้นเราก็เลยต้องเคลียร์อารมณ์เคลียร์ความรู้สึกไม่งั้นเสีย อารมณ์ เสียความรู้สึก เสียอารมณ์ก็คือจะไม่พอใจ นะครับ แล้วก็เสียความรู้สึกคือจะหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน เกิดราคะปฏิฆะโทสะโมหะ การเคลียร์ใจให้ว่างนะครับ เมื่อทำใจให้ว่างได้เขาเรียกว่าทำความสะอาดใจ เมื่อใจสะอาด ใจก็จะสว่างสงบ แต่ถ้าใจ ไม่ว่างใจไม่สะอาด ใจไม่สว่างไม่สงบใจก็จะไม่เย็น ก็เป็นหลักพื้นฐานเหมือน รูปธรรมนามธรรมก็เหมือนกัน ครับการที่เราเคลียร์ใจได้นะครับใจว่าง ท่านก็เลยทำให้ บอกว่าทำใจให้ว่างนะครับเมื่อใจว่างได้รับการเคลียร์การคลาย การลบการล้าง กับอารมณ์ความรู้สึก ปัจจุบันอดีตอนาคตที่มัน เก็บสะสมไว้นะครับเป็นข้อมูล คือความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้าย ความสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึก นะครับสะเทือนสมอง ฉะนั้นเราก็เลย ทำใจให้ว่างไว้ก่อน เพราะทุกอย่างในชีวิตของคนเรานั้นเพราะเกิดจากการที่ทำใจไม่ว่าง มันข้อมูลเต็ม นะครับ มันก็จะอัปเกรดอัปเดตเวอร์ชันใหม่หรือว่า จะจัดทำ อะไรมันก็ฝืดไปหมด ฟั่นเฟือนไปหมดเลอะเลือนไปหมด นะครับมันช้า นะครับ ฉะนั้นการที่เรา ทำใจให้ว่างนะครับชีวิตเราก็จะไม่ติดขัด กับทั้งเรื่องงานเรื่องเงินภาระหน้าที่ภาระหนี้สินความรับผิดชอบ นะครับในหน้าที่ ในยศในตำแหน่ง หรือว่าในชีวิตประจำของเราเอง การเดินเดินนั่งนอนการคิดพูดทำการดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสการรับจำคิดรู้ การใช้ชีวิตในกิจกรรมกิจวัตรประจำวัน นะครับ ฉะนั้นการที่เราทำใจให้ว่าง ช่วยได้แน่นอนนะครับช่วยทำให้ชีวิตนั้นสะอาด นะครับไม่เศร้าหมองสงบ ไม่ฟุ้งซ่าน เกิดความนิ่งไม่หวั่นไหวเกิดความเย็นไม่เร่าร้อน นะครับเกิดความราบรื่นไม่ติดขัด นะครับเพราะทุกอย่าง ที่มันเป็นปัญหาในชีวิตเนี่ยก็เพราะใจเรานี่แหละนะครับใจไม่ว่างไปคิดพูดทำเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนพระเบียดเบียนชีเบียดเบียนสามเณรภิกษุ เบียดเบียนนักปฏิบัติเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย สุดท้าย เราทำกรรมใดกรรมนั้นก็ตามสนองเราคือเราก็จะได้รับการเบียดเบียนเหมือนกัน การที่เรา ทำใจให้ว่างนะครับ มันก็จะผลที่ตามมาคือใจเราก็จะสะอาดสว่างสงบเย็นนะครับเป็นอานิสงส์ เพราะว่าการทำใจให้ว่างนี่เป็นการออกจากกรรม ออกจากกิเลสออกจากวิบาก ที่มันมา สุม มาซับซ้อนมาแทรกซ้อนมาแทรกแซง นะเพราะอารมณ์ก็ดีความรู้สึกก็ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเราประจำวันเนี่ย มันมีแต่สิ่งที่ไม่ดีอยู่รอบตัวเรา เพราะเราอยู่กับปุถุชน ที่มีแต่กิเลส มีแต่อารมณ์กิเลสอารมณ์กรรมความรู้สึกที่เป็นกรรมเป็นกิเลสเป็นวิบากทั้งนั้น การที่เราทำใจให้ว่างนะครับไม่รับอารมณ์กรรมอารมณ์กิเลสอารมณ์วิบากของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะ สามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องศิษย์อาจารย์เพื่อนสรรพสัตว์มิตรศัตรู ที่อยู่ในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกบ้าง แต่ละภพแต่ละภูมิก็แทรกซ้อน นะครับวน เหมือนความพลุกพล่านของ เมืองที่มีแต่รถ มีแต่เครื่องบินที่ขึ้นลงมีแต่รถที่วิ่งขวักไขว่หรือว่าเรือที่สัญจรไปมา การที่เราอยู่ในโลกนี้ จำเป็นมากที่เราจะทำใจให้ว่าง เพราะไม่อย่างละมลภาวะมลพิษที่จะเกิดจากเศษกรรมเศษวิบากเศษกิเลสของสัตว์ทั้งหลาย นะครับก็มาผุดโผล่มาสัมผัสสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่อง ด้วยความรักความชังความเกลียดความโกรธความอิจฉาริษยาหึงหวง ความพอใจให้พอใจความยินดียินร้าย ฉะนั้นเราก็เลยทำใจให้ว่างไว้นะครับแล้ว มันก็จะทะลุทะลวงผ่านมาผ่านไปเกิดดับเจริญและเสื่อมมีและหายไป โดยที่ไม่สะเทือนใจ ไม่สะเทือนอารมณ์ไม่สะเทือนความรู้สึกไม่สะเทือนสมอง ไม่อย่างนั้น มันมีอารมณ์ร่วมมีความรู้สึกร่วม นะครับไปกับเขาด้วย นะครับกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลง ขัดเคืองยินดียินร้ายพอใจพอใจ ซึ่งก็เกิดจากการที่เราไม่ทำใจว่างเรามัวแต่ทำใจที่จะ ตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึก พอสุดท้าย แต่ความรักความสามัคคีเป็นเวรเป็นกรรมเป็นวิบาก เป็นความเสื่อมโทษทุกข์ กับตัวเองและผู้อื่นเปล่าๆนะครับก็ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นผลดี ฉะนั้นการที่เราทำใจให้ว่างเนี่ยเป็นการ ป้องกันแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเรานั้นให้ราบรื่นให้เรียบร้อย ไม่อย่างนั้นแล้วมันตาย เพราะว่าใจมันตัน นะไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไขไม่มีทางไป นะครับทำตัวให้เหมือนสายลม ให้เหมือนน้ำมันก็ไหลไประเหยไปเป็น รูปแบบไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเรายึดติดรูปแบบยึดติดรูปลักษณ์ยึดติดงานยึดติดคนยึดติดบุคคลชุมชนสถานที่ยึดติดเรื่องราวของชีวิต อดีตปัจจุบันอนาคต เราก็จะตัน คัน ทำใจให้ว่างไว้นะครับมันก็จะผ่านอดีตผ่านปัจจุบันผ่านอนาคตไปได้ ผ่านชีวิตประจำวันผ่านวันเวลา ทุกเรื่องราวไปได้ ทำให้เรานั้นมีสติ ที่ตั้งมั่นมีสมาธิที่ตั้งมั่นมีปัญญาที่ตั้งมั่น มีศรัทธาที่เข้มแข็งมีความเพียรที่สม่ำเสมอ นะครับเราก็จะผ่าน ทุกอุปสรรคในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกไปได้จนเราหลุดพ้นเป็นความว่างซะเอง นะครับจะได้ไม่มีปัญหา เพราะชีวิตของเราได้แก้ปัญหาทุกวันนะครับเรื่องตัวเองเรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูก นะครับเรื่องรูปเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของตัวเองและผู้อื่น ที่เป็นไปในกุศลอกุศลบ้างไปในสุขไปทุกข์ไปความยินดียินร้ายบ้าง ฉะนั้นทำใจให้ว่างไว้นะครับแล้วจะปลอดภัยเราจะคลาดแคล้วเราจะพ้นปัญหาอุปสรรคภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ทั้งเรื่องหนี้สินเรื่องงานเรื่องการเรียนการสอนเรื่องการสวดสร้างเผยแพร่ปฏิบัติเรื่องคำดำรงชีวิตอยู่ ในแต่ละวัยแต่ละวันแต่ละเวลาแต่ละขณะ ทำใจให้ว่างไว้นะครับ และผลบุญที่เกิดจากการทำใจให้ว่างนั้นมีอานิสงส์นับประมาณไม่ได้ ช่วยให้ชีวิตเรานั้น ผ่านพ้นจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตคือความตาย นะครับฉะนั้น ทำใจให้ว่าง ใช้ชีวิตอย่างสงบ ใช้ชีวิตอย่างอิสระ ใช้ชีวิตอย่างไม่กังวลไม่ยึดถือ ใช้ชีวิตอย่างคลาดแคล้วปลอดภัยจากหมู่มารทั้งหลาย นะครับทำใจให้ว่าง หมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดวิบาก ไม่ติดขัดข้องคากับเรื่องราวต่างๆของชีวิต นะครับทำใจให้ว่าง เมื่อทำใจให้ว่างแล้ว หมดเวรหมดกรรมหมดวิบาก นะครับ ทำใจให้ว่าง เมื่อทำใจให้ว่างแล้วปล่อยวางได้ นะครับ ไม่ยึดถือยึดมั่นยึดติด ในสัตว์ในสังขารในวัตถุ ธาตุต่างๆทำใจให้ว่าง นะครับแล้วชีวิตเราก็จะสงบ สันติ ถึงเราจะสงบสันติไม่มีเวรไม่มีภัยกับใครแล้วแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรมารต่างๆที่มันคอยเบียดเบียนล้างผลาญ คุณความดี นะครับคอยทำลายความชั่วล้างผลาญความดีเนี่ย เราก็ต้อง ทำใจให้ว่างรู้เท่าทันมาร เพราะการที่เรา ทำใจให้ว่างมันก็จะรู้เท่าทันมาร ในอดีตปัจจุบันอนาคตที่เกิดขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น ทำให้เรานั้นไม่หวั่นไหวไม่สะเทือนไม่สะดุ้งนะครับไม่กลัวไม่กังวลไม่ห่วง เพราะชีวิตของคนเรานั้น มันไม่ได้อยู่ที่บุญไม่ได้อยู่ที่กรรมอย่างเดียวมันอยู่ที่นอกเหนือบุญนอกเหนือกรรมไปด้วย นะครับคือวิมุตติญาณทัศนะคือความว่างสุญญตา คือนิพพาน ซึ่งการใช้ชีวิตเนี่ยต้องใช้ชีวิตให้เหนือโลกเหนือทุกข์ นะครับเหนือสมมุติ นะคือเหนือโลกธรรม เพราะไม่อย่างนั้นแล้วมันกระทบและกระเทือนกระทบแล้วก็หวั่นไหวกระทบแล้วเป็นทุกข์ ฉะนั้นการที่ใครจะหวั่นไหวเป็นทุกข์กระเทือนเราก็ไม่เอากับเขา ไม่เป็นไปกับเขาเราต้องอยู่เหนือ โดยการทำใจให้ว่างกับทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ระหว่างมนุษย์สัตว์เปรตอสุรกายเดรัจฉานสัตว์นรกมนุษย์เทวดาพรหมมาร ซึ่งเป็นเรื่องบุญเรื่องกรรมเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องวิบาก นะครับเราต้องทำใจให้ว่าง เพราะสัตว์ทั้งหลายนั้นมีบุญมีกรรมร่วมกันมามาชาตินี้มาให้คุณให้โทษ ให้เจริญได้ลาภยศสรรเสริญสุขเสื่อมลาภนินยาทุกข์ให้เกิดโลกธรรมให้เกิดสัพพทุกข์สุขโลกภัย ฉะนั้นการที่เรารู้เท่าทันโลกรู้เท่าทันกรรมกิเลสและวิบากของสัตว์ทั้งหลาย ก็ทำใจให้ว่าง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์โลก ธาตุ ธรรมชาติธรรมทั้งหลาย นะครับ ทำใจให้ว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและทางสายกลาง นะครับหรือว่าทางสุดโต่ง เราก็พบเจอหมดแหละ นะครับแต่ละภพแต่ละมิติแต่ละภูมิ แต่ละชาติที่เกิดขึ้นกับสรรพสัตว์ต่างกรรมต่างกิเลสต่างวิบากต่างวาระ ทำวิธีที่จะ หลุดพ้นไปจากสิ่งเหล่านี้คือทำใจให้ว่าง นะครับทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาข้องแวะวิตกวิจัยวิจารณ์ไปยินดียินร้ายไปสุขไปทุกข์ไปดีใจเสียใจกับ อารมณ์โลกความรู้สึกโลกโลกจิตใจพฤติกรรมโลกโลกนะครับ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ทำใจให้ว่าง นะครับไม่เกี่ยวพันไม่เกี่ยวข้องกับธรรมกับโลกไม่ยึดโลกไม่ยึดธรรมไม่ยึดสัตว์ไม่ยึดบุคคลชุมชนสถานที่เรื่องราวต่างๆว่าเราต้องการสละโลก นะครับปล่อยวางธรรมไม่ยึดธรรม ก็ทำใจให้ว่าง โลกนี้เป็นของว่างธรรมก็เป็นของว่างอยู่แล้ว นะครับก็ไม่ยึด ธรรมไม่ยึดโลกไม่เพลินโลกไม่เพลินธรรมไม่หลงโลกไม่หลงธรรม รู้ทันโลกรู้ทันธรรม ด้วยการทำใจให้ว่าง นะครับทำใจให้ว่างแล้วก็ไม่มีปัญหากับโลกกับธรรมโลกธรรมเกิดดับเกิดดับเกิดดับทุกเรื่องทุกคนทุกสิ่งทุกเหตุการณ์ทุกปรากฏการณ์อยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องหวั่นไหวไม่ต้องโศกเศร้าไม่ต้องเศร้าหมอง ไม่ต้องเป็นไปกับโลกกับธรรม นะครับ ทำใจว่างนะครับก็จะหลุดพ้น จากกิเลสจากหมู่มารจากกรรมวิบากจากทุกโทษทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยโลกเพราะอาศัยธรรม นะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายทำใจให้ว่างและทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอยู่แล้ว นะครับไม่ต้องไปติดขัดข้องคาข้องใจคาใจติดใจอะไรกับอารมณ์กับความรู้สึกของโลกกับธรรมที่ต่อไป นะครับ ทำใจให้ว่างนะครับและไม่ติดใจ ไม่ติดสุขติดทุกข์ไม่ติดดีติดชั่วไม่ติดบุญติดบาปไม่ติดเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควร นะครับมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์ เป็นคุณเป็นโทษนะครับเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นความยินดียินร้าย นะครับก็เรียกว่าตัดกระแสโลกนะปล่อยวางกระแสธรรมไม่ขุ่นมัวไม่ขุ่นข้องไม่คับอกคับใจไม่คับแค้น ไม่เป็นไปไม่ไปยินดีพอใจเพลิดเพลินอยากใคร่ ในสรรพสัตว์สรรพสิ่ง ปล่อยธรรมชาติให้เป็นธรรมชาติปล่อยธรรมะให้เป็นธรรมะ ปล่อยโลกให้เป็นโลกปล่อยธรรมให้เป็นธรรมว่ามันว่างอยู่แล้วยึดไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ต้องไม่ตั้งไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่ค้างไม่คาอยู่แล้ว นะมันคลี่คลายผ่อนคลายอยู่แล้ว ฉะนั้นเราก็เลยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราอยู่แล้ว มันว่างมันวางอยู่แล้วมันไม่ยึดกันอยู่แล้วมันไม่เนื่องกันอยู่แล้ว ฉะนั้นให้เรา ทำใจให้ว่างไว้และทุกอย่างก็เป็นเช่นนั้นเองเพราะทุกอย่างเป็นธรรมดาโลกทุกอย่างเป็นเช่นนั้นทุกอย่างมันเป็นตถาตาเป็นเช่นนั้น นะเราก็แค่ไม่รู้ไม่ชี้ช่างหัวมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร นะครับทำใจให้ว่าง ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด ทุกท่านก็จะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดเวรหมดกรรมหมดเคราะห์หมดหนี้สินอยู่เย็นเป็นสุขสงบเย็นบริสุทธิ์อิสระสันติ ทำใจให้ว่าง ดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิด